วันนี้เราจะมาทำแพนเค้กกล้วยหอมนะคะ ใช้ทำเป็นอาหารเช้าหรือว่าบางคนก็ทำเป็นอาหารเย็นก็ยังได้ หรือว่าเราจะนั่งจิบกาแฟแล้วก็กินแพนเค้กไปด้วยก็ได้ค่ะ
เนี่ยใช้กล้วยสุกแบบนี้นะคะ ที่มันสุกมากๆ แล้วก็เอาเอากล้วยเข้ามาใส่ในภาชนะ แล้วก็บี้กล้วยให้ มันแตกนะคะ แตกละเอียดแบบนี้ จากนั้นก็จะเอาแป้ง คือจะใช้แป้ง แพนเค้กนะคะ มาใส่ลงไปหนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่นมไปประมาณครึ่งถ้วยตวงนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เอากระทะตั้งไฟใส่เนยลงไปสักประมาณชิ้นเล็กหนึ่งนะคะ แล้วก็ พอกระทะ เริ่มร้อนเนยก็จะเริ่มละลายแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาแพนเค้กของเราที่ปรุงเสร็จแล้วใส่ลงไปเลย อันนี้กระทะยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ความร้อนนี่อยู่ที่ อ่า มีเดียไฟกลางนะคะ อันนี้กระทะยังไม่ร้อนมาก เราจะใช้เวลาประมาณสัก ห้าถึงหก นาทีนะคะ กว่า ที่ แป้งจะสุก เราจะดูจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่า อาจจะใช้ได้แล้ว เราก็จะคอยดูข้างล่างก่อนว่า มันเหลืองพอหรือยังนะคะ อันนี้ยังไม่พอนะ เราก็ต่อไปอีกประมาณสักหนึ่งนาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมากลับข้าง สีสันกำลังสวยงามเลยค่ะ พอกลับข้างเสร็จแล้ว กระทะของเรา ร้อนแล้ว ตอนนี้เราจะใช้เวลาแค่ประมาณสักสองนาทีครึ่งนะคะ หลังจากสองนาทีครึ่ง นะ เราก็จะมาพลิกกลับข้างดูว่ามันเป็นยังไง ค่ะ สุกแล้วนะ เราก็จะเอาออกมาเลยค่ะ ใส่จานเอาไว้นะคะ แล้วเราจะทำชิ้นที่สอง อันนี้คือกระทะร้อนแล้ว ใครอยากจะใส่เนยอีกก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่า เราใส่เนยไปแล้วครั้งหนึ่ง มันก็จะไม่ติดกระทะ ที่จริงมันก็ไม่ต้องติดกระทะหรอกค่ะ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นกระทะเทฟลอน เราจะใช้เวลาแค่ สองนาทีครึ่งนะคะ ก็กลับข้าง สีสันออกมากำลังสวยงามเลยค่ะ อันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสองนาทีครึ่งอีกเหมือนเดิมนะคะ นะคะเอาออกมา อันนี้เป็นแผ่นที่สามก็จะทำเหมือนกันค่ะแผ่นที่สามเนี่ยก็คือ อ่าเราจะใช้ไฟกลางเหมือนเดิมแล้วก็ จะใช้ข้างละสองนาทีครึ่งมันก็จะพอดีนะคะเพราะว่ากระทะของเรามันร้อนแล้วนะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ พริกอ๋อ อันไปข้างนึงก็ไม่เป็นไรยังสวยอยู่นะคะอันนี้แผ่นที่สามเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาเนยมาใส่ข้างบนนะคะใส่ข้างบนก็ได้คือจะใส่ให้มันละลายเราก็จะทานกับเนยเพราะว่ามันจะหอมทานอร่อยแล้วก็จะใช้ เมเปิลไซรัปนะคะ ใส่ลงไปถ้าใครมีไซรัปอย่างอื่นก็ได้ทุกอย่างค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมกินขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะคะพบกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ